เจ้าหนึ่งยังคึกอยู่เลยครับ ยังไม่หยุดเลยครับ นี่ครับ สงสัยน่าจะเห็นนกแล้วครับ แต่มันค่ำแล้วผมก็ต้องเอาลงครับ เพราะว่านกป่าก็น่าจะเข้านอนกันหมดแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วครับ ไม่รู้6 โมงเท่าไหร่ครับ โอ้6:40แล้วครับ ครับ เจ้าหนึ่งก็ยังคึกอยู่เลยครับ เพิ่งออกครั้งแรกหลังจากขนเต็มครับ เพราะว่าฝนมันตกครับ ผมก็เลยไม่มีเวลาวันนี้เลิกงานมาก็เลยลองเอาออกดูครับ เอาขึ้นได้ไม่ถึง10 นาที ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้ก็ว่าจะพาเจ้าหนึ่งออกลองดูครับ หลังจาก ถ่ายขนเต็มแล้วฝนตกหลายวันไม่ได้ พาเขาออกครับ วันนี้หลังเลิกงานครับ ประมาณ6 โมงครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ไปเลยครับ ตอนนี้เลยครับ ลองขึ้นดูแล้วครับ ตอนนี้เจ้าหนึ่งก็ มีขันบ้างแล้วครับ แต่ตอนนี้ มันมืดมากแล้วครับ ประมาณ6 โมง ครึ่งแล้วครับ เพราะว่า กว่าจะหาต้นใส่ได้ มันมีแต่ไม้เป็นพุ่มครับ ไม่มีที่เกาะเลยครับ เอา นกกระยางไปเกาะ มีนกป่าขันรับอยู่ครับ เจ้าหนึ่งก็เรียกอยู่ครับ เดี๋ยวผมทบเข้าไปใกล้ๆก่อนครับ ครับ เจ้าหนึ่งก็เรียกเบาๆอยู่ครับ นี่ครับ มีนกป่าอยู่เสียงเล็กๆขันอยู่ข้างในครับ ไม่รู้เวลาจะทันหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามืดเริ่มมืดแล้วครับ จะเหยียบไม่เหยียบไม่เป็นไรครับวันนี้เอาลองดูเฉยครับ เอานกมาลองดูครับ นกป่าก็ขันอยู่ข้างในครับ เสียงเบามากเลยครับ ฝนมันตกเยอะ นกมันยังไม่คึกผมว่า นกก็เลยแบบ ไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ เสียงยังไม่เต็มเลยนกป่า เอา คอยดูสัก5 นาที10 นาทีครับ ถ้ายังไงก็ต้องเก็บ เพราะว่า อากาศเริ่มมืดแล้วครับ นกต่อก็ขันเสียงเบามาก เรียกเบาเกินครับ ขนาดผมอยู่ประมาณ20 เมตรเองนะครับ แทบจะไม่ได้ยินครับเสียงเรียกเขา อาทิตย์นี้ก็ว่าจะออกครับ ถ้าเกิดว่ามี ฝนไม่ตก ถ้ามีแดด เจ้าหนึ่งก็เรียกอยู่ตลอดเลยครับ แต่ผมยังไม่เห็นตัวนกป่านะครับ ได้ยินแต่เสียงเล็กๆ เสียงเบามากเลยครับ แต่เสียอย่างเดียว เวลามันบางจำกัด เลิกงานมาก็6 โมงหน่อยหนึ่งนะครับ เอาคอยดูสิ หน่อยดิ เป็นยังไง นกจะเข้าไหม ถ้าไม่เข้าก็ต้องเก็บครับ เจ้าหนึ่งก็ขันโยนนะครับ น่าจะนกป่าไม่เล่นแล้วล่ะครับ นี่ครับ ขันโยนแล้วครับ น่าจะเข้านอนแล้วนะนกป่า ตอนนี้ผมก็ อยู่ในบ่อดินนะครับ อากาศก็มืดแล้วครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมครับ เพราะวันนี้มีแดดหน่อยหนึ่งก็เลย เอาสักหน่อย นี่ครับ เจ้าหนึ่งเริ่มเรียกอีกแล้วครับ เรียกด้วยขันโยนด้วย แต่คงไม่มีนกป่ามาเข้าร่วมนั่นแหละครับ นกก็คงนอนกันหมดแล้วล่ะ อ่ะถ้ายังไงไปเก็บนกก่อนครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ วันอาทิตย์วันหยุด ถ้าฝนไม่ตกต้องออกแล้ว ครับผมตอนนี้ก็เอานกลงแล้วครับ เจ้าหนึ่งยังคึกอยู่เลยครับ ยังไม่หยุดเลยครับ นี่ครับ สงสัยน่าจะเห็นนกแล้วครับ แต่มันค่ำแล้วผมก็ต้องเอาลงครับ เพราะว่านกป่าก็น่าจะเข้านอนกันหมดแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วครับ ไม่รู้6 โมงเท่าไหร่ครับ โอ้ 6:40แล้วครับ ครับ เจ้าหนึ่งก็ยังคึกอยู่เลยครับ เพิ่งออกครั้งแรกหลังจากขนเต็มครับ เพราะว่าฝนมันตกครับ ผมก็เลยไม่มีเวลาวันนี้เลิกงานมาก็เลยลองเอาออกดูครับ เอาขึ้นได้ไม่ถึง10 นาทีมั้งผมว่า ก็ต้องเอาลงครับ เพราะว่ามันมืดแล้ว ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่ครับ ให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อ้าวลูกน้องก็ตามมาด้วยทีนี้ โอ้โห อยากกลับไปโรงเรียนเก่าแล้ว
ครับ
ไม่ได้แล้วล่ะลูก ค่อย
ทุกคนครับ ตอนนี้อันนี้เพื่อนผมนะครับ
ปิดเทอมก่อน
อันนี้นาผมครับ
ครับ
วันนี้พ่อผมมาดักนกครับ อันนี้เพื่อนผมครับผมพาไปด้วยตอนนี้พี่ปวดขาแล้ว
<laughs> ครับ ไป ถ้ายังไงกลับบ้านบ๊ายบาย เอาบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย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 
บ๊ายบายครับ
โอเค
เหนื่อยแล้วเว้ย